แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเจ้า หนาวแล้วก็หิวข้าวตื่นขึ้นมา อันนี้ในพริกแกงพะเยานะเจ้า พริกแกงเหมือนเฮาแกง หรือว่าพริกลาบนี่แหละเออ เอาไปพัดให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยเจ้า สูตรไผสูตรมันเด้อเสร็จแล้วสมศรีก็ใส่ชูรสกับรสดีเจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง แล้วก็แกงวุ้นให้มันสุก ใส่ข่าลงไปสมศรีชอบใส่ข่ามันหอมดีเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไป ใครมีปลาย่างก็ใส่ปลาย่าง ปลาย่างปลาสวายอ่ะ อร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใส่ต้นหอมผักชี แต่วันนี้ไม่มีต้นหอมผักชีเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ แค่นี้พอละเจ้า ไปกินข้าวกัน อากาศหนาว แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง มากินด้วยกันเจ้า ต้นหอมผักชีกับเมไม่ได้ลงไปนะคะอากาศมันหนาวขี้ข้านลงไป <laughs> สมศรีมีอย่างก็กินนั่นแหละเนาะ เปิ้นน้ำท่วม มันทุกอย่างเลยเขาก็นี่ <coughs> กินไปแต่เจ้ากินเพื่ออยู่ แค่อร่อยกับละต้นหอมผักชีมันหมด ผักชีแถวนี้กับมีขายมันมีร้านแขก ของฝรั่งมันแบบผักชีอ่อนๆอ่ะ อืม มันไม่กินอย่าง น้ำพริกอะน้ำพริกพะเยานะคะ เอฟ ซี ส่งมาให้ค่ะ มันได้ตำเองนะเจ้า น้ำพริกกับ ถ้าแต่ผมก็ใส่พริกแห้ง ถ้าเป็นบ้านสมศรีนะแกงวุ้นเส้นนะจะใส่ข่าตัวเจ้า ใส่เครื่องเทศ ใส่ข่า ใส่พริกแห้ง บางคนบอกก็จะใส่กะปิเนาะ แต่สมศรีไม่ใส่นะสมศรีใส่ปลาใส่ปลาร้า ถ้าตำเองนะ ใส่ชูรสรสดีแค่นั้นแหละ อร่อยแล้วเจ้า ไม่ต้องอะไรมากมาย อากาศหนาว กินอุ่นๆร้อนๆเหมาะ มีหอมป้อมแซมกำหอมขึ้นเลยเนาะ อร่อย ฮ้อน <coughs>
Honey,
อืม
uh, you see I sent you a photo.
Yes.
Can you ask uh, Bon
Yeah, I asked him already.
to make same?
Yes.
Thank you, honey.